สวัสดีครับ กลับมากับ Toy's Mo นะครับ วันนี้เรามาแกะนี่เลย นี่งานโคโตครั้งแรกของผมนะฮะ Megaman X นะครับ Falcon Armor นะฮะ อันนี้แกะกล่องมานะครับ ก็ราคาโคโตก็รู้ๆกันอยู่แพง แต่พอมาเห็นแพงแล้วเข้าใจแล้วแยกสีซะขนาดนี้นะครับ ไม่มีคำว่าสติกเกอร์ คู่มือก็หนานะฮะ มีหน้าไม้สามหน้าด้วย เคลียร์สายชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีหมด สวยงามนะครับ มาผมก็ประกอบปุ๊บ หลังจากประกอบเสร็จนะฮะต้องบอกก่อนว่าไม่มี beam saber นะครับ แล้วก็จะมีมือมาให้4คู่นะกำ beam saber แบบ2แบบนะฮะ แล้วก็จะมี blaster มาให้1อันนี้ผมมาประกอบตัวแล้ว ก็ขอบอกว่าประกอบไม่ยาก แยกสีมาให้ดีนะครับ แต่ว่าข้อต่อจะเป็นจอยยางนะก็อนาคต เล่นๆไปอาจจะหลวมนะครับ แล้วก็มีหน้ามาให้3หน้านะครับ แผงเหลือมีนิดหน่อยนะครับ ก็นี่ฟอนต์หน้าเสียบนะครับ ปึ๊บเรียบร้อย ก็ประทับใจนะฮะต่อง่ายอยู่ต่อง่ายกว่าเมโดรอยนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บาย